สติ๊กเกอร์ตรงนี้ไปเลยนะครับติดไว้หน้ารถห้องทำงานติดไว้หน้าบ้านผลักดันสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอปมงคลให้มาลายหายสิ้นแล้วก็ดูดซึมดูดซับเอาความมั่งคั่งความร่ำรวยเอารูปที่ถ่ายเนี่ยแล้วท่านก็เช็คอินแล้วก็มาเอาได้เลยนะครับ ครับ เอามือลงเลยครับตั้งใจนะครับ ดังครับตั้งใจ ตั้งใจ ครับสำคัญมากนะฮะครับเป็นพิธีที่สำคัญโบราณ ไม่มี ครับเก็บกล้องส่งให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปได้เลยนะครับ
หลวงพ่อทำพิธีนะครับท่านท่านใดจะ
ครับตั้งใจนะครับ
ลงย้ายหลวงพ่อน้ำตาเทียนแจ้งได้นะครับตอนนี้ยังทันครับ
ครับ
พิธียังไม่เริ่มลงยันแต่ว่ายังทำทันนะครับสำหรับสำหรับพ่อจะตามน้ำตาเทียนนะ
ครับตั้งใจ
ถ้าเกิดใครเพิ่มก็ไปแจ้งได้นะครับบอกเจ้าที่ครับแต่ถ้าเกิดลงยันแล้วหลวงพ่อจะไม่ทำพิธีต่อนะครับ
ครับ
มีใครเพิ่มไหมครับ เพิ่มก็แจ้งได้เลยนะครับ
ครับคนแรกฐานใหญ่มั่นคงฐานะ ร่ำรวยครับชีวิตหน้าที่การงานก็จะเจริญรุ่งเรืองก็มีการค้าขายกับต่างประเทศนี่ครับยาวเลยนะครับครับตั้งใจนะครับหลวงพ่อปักไว้แล้วก็เอาเทียนนี้ไปปั้นเป็นลูกอม เป็นเทียนชัยเทียนชัยนะดูครับฐานใหญ่โตครับเอาครับ อ่าจับไว้อ่าลุกลุกอ่าเอามือไว้ต่ออ่า อย่างครับอย่างครับเดี๋ยวจะมีครับเอามือด้วยไปไปโทรศัพท์นะครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ครับตั้งใจ
ได้ครับก็เชิญนะครับตอนนี้
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจังไรคิดการใดแล้วก็จะสมความปรารถนาในสิ่งที่หวังและในสิ่งที่คิดทุกทุกประการ อธิษฐานเลยนะครับ ครับทุกท่านอธิษฐานตามได้เลยนะครับนี่ครับ ครับ นี่ก็ไม่ธรรมดาฐานะมั่นคงหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครับก็จะมี อนาคตที่ยาวโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาลายหายสิ้นจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จครับยาวครับไปถึงต่างประเทศเลยนะผมไม่ทราบว่ามีธุรกิจในต่างประเทศที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าครับแต่น้ำตาเทียนเป็นบ่งบอกนะครับยืนไว้อ่า อ่าเอาตัวผักด้วยตัวตัวผักด้วยอ่าครับที่เสร็จแล้วเรียว เสร็จแล้วเอ่ออ่าครับมีสองคนนะ ครับปัดเข้ามา ปัดปัดเอามือออกมาปัดเข้ามาเอาความเฮงความรวยเอาความสุขความสบายเอาทรัพย์สินเงินทองเข้ามาหาตัวปัดเข้ามาปัดเข้ามาปัดเข้ามานะปัดเร็วรวยเร็วนะปัดเร็วเฮงเร็วนะเอาปัดเข้ามาปัดเข้ามาเป็นวิชา โบราณนะตามตำรับตำราโบราณทุกประการครับอาจารย์แป๊ะก็ศึกษากันมาตรงนี้นะฮะครับก็เวลาประกอบพิธีนี่ก็จะต้องมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์จะต้องดูเรื่องผานาทีท่านจะทำแต่ละครั้งครับก็ด้วยรวมทุกอย่างธรรมชาตินะจะเป็นเลิกจะเป็นยาบูบากองนะจะเป็น ผ้า อ่า
รวยไม่รวย
ครับ
รวย รวยไม่รวย รวย รวยไม่รวย รวย
ครับก็เอากำไรให้พี่เขาเลือกออกมา เอาตรงนี้ออก